เที่ยวหัวหินอยากหาที่พักที่มาพร้อมสระว่ายน้ำสวย พร้อมกับมีห้องพักติดริมสระแบบลุกจากเตียงปุ๊บก็เดินลงสระได้เลย วันนี้ชิลไปไหนเลยรวบรวมมาให้แล้วค่ะ กับ10ที่พักหัวหินสระว่ายน้ำสวย เดินลงสระได้จากห้องนอน ตามไปชมกันเลยว่าจะมีที่ไหนบ้าง เริ่มต้นที่แรกกับ La Lua Resort หัวหิน ที่พักหัวหินสระว่ายน้ำใหญ่ สามารถเดินลงสระได้จากห้องนอน ซึ่งทำเลที่ตั้งของ La Lua Resort หัวหินตั้งอยู่ที่ตำบลทับใต้ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา บรรยากาศสงบเป็นส่วนตัวเหมาะกับการพักผ่อน โดยสระว่ายน้ำของที่นี่เขาจะทำเป็นลากูนที่ยาวไปทั่วรีสอร์ทพร้อมกันนั้นยังมี pool bar ให้นั่งจิบเครื่องดื่มพร้อมกับบรรยากาศชิลๆของสระว่ายน้ำห้องพักที่ติดกับสระว่ายน้ำแนะนำเป็นห้อง one bedroom apartment pool access ค่ะ ห้องพักบริเวณชั้นล่างของอพาร์ตเมนต์2ชั้นที่ติดกับสระว่ายน้ำ โดยสามารถเปิดประตูไปแล้วเดินลงสระได้เลยเลิศสุดๆ มาต่อกันที่ที่พักหัวหินติดทะเลหาดเขาเต่า กับโรงแรม Best Western Plus Carapace หัวหิน ที่พักหัวหินดีไซน์สไตล์โมเดิร์นทันสมัย เหมาะกับทุกเพศทุกวัย ไฮไลท์ก็คือสระว่ายน้ำแบบลากูนที่ทอดตัวยาวตลอดรีสอร์ทเลยค่ะ มีห้องพักแบบ Pool Access ที่สามารถเดินลงสระได้จากห้องนอนกันเลย และยังมาพร้อมกับ Aqua Play Zone สวนน้ำพร้อมสไลเดอร์สำหรับคุณหนูๆให้ได้เล่นสนุกกันสุดมัน นอกจากนี้ยังมีสระว่ายน้ำที่ Carapace Beach Club Beach Club ริมทะเลให้ว่ายน้ำพร้อมกับชมวิวทะเลอีกด้วย อีกหนึ่งที่พักหัวหินที่สระว่ายน้ำสวยจึ้งใจมากขอยกให้กับ The Secret Garden หัวหิน ตั้งอยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟ ใกล้กับถนนเลี่ยงเมืองชะอำปราณบุรี บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยต้นไม้และธรรมชาติให้ความรู้สึกผ่อนคลาย มีสระว่ายน้ำที่ยาวมากๆ โดยจะทำเป็นลากูนวนไปทั่วรีสอร์ทและวิลล่าแต่ละหลังจะมีทางเดินส่วนตัวที่สามารถเดินลงสระได้เลย ห้องพักดีไซน์สวยสิ่งอำนวยความสะดวกครบ แถมในห้องยังดู Netflix ได้อีกด้วยนะ The Secret หัวหิน ที่พักหัวหินใกล้ทะเลที่มาพร้อมคาเฟ่ริมทะเลและสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ตกแต่งสวยหวานน่าไปเช็คอินเป็นที่สุดสำหรับโซนห้องพักจะเป็นอาคาร 3 ชั้นที่ล้อมรอบสระว่ายน้ำตรงกลางเอาไว้ทั้ง 4 ด้าน ห้องพักติดสระที่แนะนำก็คือห้อง poolside ค่ะ ที่มีให้เลือกทั้งห้อง deluxe พัก 2 คน และห้องสวีทพัก 4 คน สามารถเดินลงสระได้จากห้องพักกันเลย นอกจากนี้ยังมีคาเฟ่ริมทะเล Top Secret คาเฟ่สุดน่ารักตกแต่งด้วยโทนสีชมพู บริการอาหารและขนมอร่อยให้นั่งทานพร้อมชมวิวทะเลชิลๆ มาต่อกันที่ไอสนุกรีสอร์ทแอนด์สวีทหัวหิน ที่พักโซนเขาตะเกียบที่ออกแบบในสไตล์โมเดิร์นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือสระว่ายน้ำของตัวโรงแรมค่ะ ที่เป็นสระว่ายน้ำแบบระบบน้ำเกลือขนาดใหญ่ พร้อมกับ sunbed ให้เราได้เอนกายพักผ่อนได้อย่างเต็มที่สำหรับใครที่อยากได้ห้องพักติดสระว่ายน้ำแนะนำห้อง Pool Access Suite เป็นห้องพักขนาด 67 ตารางเมตร ห้องพักนี้จะอยู่ตรงบริเวณชั้นหนึ่งติดกับสระว่ายน้ำค่ะ บวกกับมีอ่างอาบน้ำภายในห้องพัก และสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน หัวหินแมริออทรีสอร์ทแอนด์สปา โรงแรมหรูระดับ 5 ดาวที่ตั้งอยู่ริมชายหาดหัวหิน เป็นโรงแรมที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันและทันสมัย โดยที่นี่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่เชื่อมกับสระว่ายน้ำลากูนความยาว 25 เมตร พร้อมกันนั้นยังมีสระว่ายน้ำโซนเด็กและ pool bar ริมทะเลให้บริการอีกด้วยค่ะ ส่วนห้องพักติดสระว่ายน้ำมาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และมีระเบียงส่วนตัวพร้อมทางลงสระว่ายน้ำลากูนได้เลย เรียกว่าสะดวกสบายมากๆ ไปที่โซนชะอำหัวหินกันค่ะ กับ Ace of หัวหินรีสอร์ทเป็นที่พักอยู่ติดกับชายหาดชะอำหัวหิน มาพร้อมกับสระว่ายน้ำที่ทอดยาวจากใจกลางโรงแรมไปจนถึงริมชายหาดสีขาว บรรยากาศดีเหมาะแก่การพักผ่อนมากๆค่ะ ซึ่งไฮไลท์ของสระว่ายน้ำที่นี่คือเป็นสีน้ำเงินสดใส สามารถมองเห็นวิวทะเลได้แบบไม่มีอะไรกั้น พร้อมกันนั้นยังมีห้อง Ace Deluxe Pool Access และห้อง Ace Junior Suite Pool Access ที่สามารถเดินลงสระจากห้องพักได้เลย ยังอยู่กับโซนชะอำหัวหินกันต่อกับที่พักสุดหรู 5 ดาวติดริมทะเลกับเชอราตันหัวหินรีสอร์ทแอนด์สปา มาพร้อมสระว่ายน้ำแบบลากูนขนาดใหญ่ยาวถึง 560 เมตร วนตั้งแต่ล็อบบี้จนถึงหน้าชายหาดเลยค่ะ สามารถว่ายวนได้เลยสำหรับห้องพักที่ติดสระว่ายน้ำแนะนำห้องลากูน Access ที่เราสามารถเดินลงสระได้จากห้องพักกันเลย ภายในห้องกว้างขวาง และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน โซโซฟิเทลหัวหินที่พักสุดหรูดีไซน์เก๋ที่ตั้งอยู่ริมทะเลระหว่างหัวหินชะอำ โดยมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่พร้อมสไลเดอร์แบบเป่าลมเหมาะกับครอบครัว ส่วนห้องพักติดสระแนะนำห้องโซน Lofty Pool Access ห้องพักที่สามารถเดินลงสระว่ายน้ำได้จากห้องนอนเลย ภายในห้องตกแต่งได้สวยมาก กลางห้องมีอ่างอาบน้ำทรงกลมสุดโรแมนติก นอกจากนั้นภายในที่พักก็ยังมีกิจกรรมอีกเพียบเหมาะกับการพาครอบครัวมาเที่ยวมากๆเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายกับรีโร่ The Able Escape ที่พักริมทะเลระหว่างหัวหินชะอำเป็นที่พักขนาดกลางที่สวยโดนใจ แค่เข้ามาก็ประทับใจกับสระว่ายน้ำส่วนกลางของที่พักแบบ Infinity Pool ชมวิวทะเลที่ว่ากลางวันสวยแล้วแต่กลางคืนกลับสวยยิ่งกว่าสำหรับห้องพักที่ติดกับสระว่ายน้ำแนะนำห้องวิลล่า Beachfront Access Pool เป็นห้องพักสไตล์วิลล่าที่สามารถเดินลงสระได้จากห้องพักกันได้เลย สะดวกสบายมากๆ